พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 3-8 มิถุนายน 2565 ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามาเช็คสภาพอากาศมาเช็คฝนกันเลยว่าฝนจะเป็นอย่างไรในช่วงต้นสัปดาห์ของเดือนมิถุนายน 65 นี้นะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย 3-8 มิถุนายน 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรข้อควรระวังในช่วง 3-8 มิถุนายน 65 ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะมาเช็คสภาพอากาศแต่ละภาคกันเลยภาคเหนือในช่วง 3-8 มิถุนายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนองเพียง 20-40% ของพื้นที่เท่านั้นอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียสจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมาเรามาดูภาคอีสานค่ะ 3-8 มิย65 จะมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในช่วง 3-8 มิถุนายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียสจากภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงในช่วง 3-8 มิถุนายน 65 ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียสจาก ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะในช่วง 3-8 มิถุนายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 3 เมตรตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสจาก กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ตลอดช่วงอุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจบข่าวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะโดยเฉลี่ยฟ้าฝนก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-60% ของพื้นที่ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 65 หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมกี้รีบมารายงานให้ทราบคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย